สวัสดีครับ AISPLAY นะครับพาท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอล M150 Championship นะครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับวันนี้พามาที่สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ The T-Rex ครับขอนแก่น FC นะครับทีมอันดับที่ 12 เปิดบ้านเล่นกับลำปาง FC นะครับทีมอันดับที่ 5 นะครับ
สำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทีมเจ้าบ้านขอนแก่น FC วันนี้มาในระบบ 3-5-2 นะครับสำหรับลำปาง FC ครับในเกมนี้เปลี่ยนมาใช้ระบบ 4-3-3 นะครับ
เตปานะครับให้สัญญาเริ่มเกมครับเป็นลำปางได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับในเสื้อชมพูนะครับกางเกงขาวบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เบาตกพื้นมาครับลำปางเข้าไปในกรอบเขตโทษ ไปติดภัทรพลนะครับจังหวะที่จะตัดเข้ามา เบาเปิดลอยๆมาตรงนี้ชกไปได้นะครับประพัฒน์ยศไกร ยาวๆให้ได้แข่งแล้วครับ เดวิสันด่วนกับประพัฒน์มาชนแบบนี้อันตรายเลยครับประพัฒน์ยศไกร
โอ้โห จังหวะนี้นี่ เดวิสันครับชิงจังหวะบอลตกก่อนนะครับได้แล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับลูกนี้เขาน่าจะฟาวล์นอกเขตครับแต่เดี๋ยวมาดูบอลยาวจังหวะนี้ครับชิงจังหวะได้ก่อนครับแล้วโอ้โดนกระแทกนี่ ในกรอบชัดเจนนะครับลูกนี้ถือว่าผู้ตัดสินครับคุณสุทธิพงษ์เตปานี่ ตัดสินได้ถูกต้องนะครับจังหวะนี้เป็นลูก
แล้วขยับของเดวิสัน สอยเท้าอยู่ตรงนี้เลือกยิงโอ้โหไปตรงตัวประพัฒน์ยศไก่ครับ
ประพัฒน์ โอ้ลูกนี้ทางด้านของเดวิสันครับซอยอยู่นานแต่ประพัฒน์ไม่หลงครับแล้วเจ้าตัวนี่ ยิงค่อนข้างเบานะครับมุมก็ไม่ได้หลอก
นะครับไปตามมิลานบูบาโลแล้วซ้ายของธนิสรตรงนี้ออกหลังไปครับ
โอ้พยายามจะวางเป้าไว้ที่มิลานบูบาโลนะครับที่จะเข้า tap in
ตัดบอลมาได้เลยครับ ชาวิน เคาะบอลออกไปซ้ายกับกันตพลนะครับมาครับสวยเลยครับสวยเลยครับ <laughs> แต่ว่าประพัฒน์เนี่ยออกมาเร็วกว่านะครับ ให้บอลมาที่คูตินโญ่ครับ คูตินโญ่วางปล่อยบอลยาวอีกแล้วครับขึ้นขวาตรงนี้สอดเข้ามาแล้วชาวินให้กับเดวิสันโอ้โห ถลำไปหมดแล้วแล้วเก็บบอลแถว2ตรงนี้มีโอกาสได้ซัดของพานุพงศ์ได้ซ้ำอีกทีก็ข้ามคานออกไปครับ
โอ้จังหวะนี้ได้หวาดเสียวจริง
ธีรพัฒน์เปื่องนา พยายามที่จะเปลี่ยน speed บอลนะครับโยกมาแล้วเปิดมาเสาสองเฟลิเป้ได้โหนตัวมงแต่ว่า โดนไม่เต็มแล้วได้ซ้ำอีกทีนึงครับ ชาคิดละวันประโคน มิลานบูบาโล บอลมาซ้ายครับ ธนิสรหยอดไปให้กับเฟลิเป้อิทธิกรแล้วได้ยิงตรงนี้ของชาคิด <laughs> ยังติดวุฒิชัยนะครับ โอ้ เตะมุมครับโดยธนิสรครับเบาโค้งมาตรงนี้ติดมาลอน ธนิสรดูดบอลลงด้วยซ้ายแล้วย้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้แล้วชุลมุนตรงนี้มีโอกาสได้ซ้ำเหมือนกันครับ ชาคิดนะติดบล็อกนะครับ แล้วบอลสวนของลำปางตรงนี้เนี่ยถึง เดวิสันด้วยครับ เหลี่ยมเท้าขวาของชาวินตรงนี้เลือกเปิดมา <laughs> เหมือนจะยิงด้วยซ้ำนะครับ เดวิสัน เลือกบังของประพัฒน์ยศไก่ครับ เล่นเลยครับประพัฒน์ กุติโยมาตัดบอลเอาไว้ได้วิชิต ยกลูกนี้ให้กับชาวินบอลแรก <laughs> ไปเสียหลักก่อนเลยครับเล่นต่อบอล2ไม่ได้วรยุทธ์ศรีวิชัยเปลี่ยนสปีดบอลแล้วมากับบอลแล้วเข้าช่องนี้มาสวยเลยครับมาถึงชาวินมองแล้วซัดเลยครับ 1-0 ครับลำปางขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหทำประตูได้อีกแล้วนะครับทางด้านของชาวินนะครับตีนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีครับจังหวะนี้ทะลุช่องขึ้นมาไม่ล้ำหน้าชัดเจนครับทางด้านของชาวิน โอ้โหเรานิ่งมากเลยครับ ดูครับ นิ่งๆเลยครับลากบอลเข้ามารอจังหวะแล้วแปรเข้าเสาใกล้ครับสวนตัวทางด้านของประพัฒน์เข้าไปเลยครับ
เปิดเข้ามาของวิรยุทธ์ตรงนี้ต้องบงเขียก่อนครับธนิสร แล้วคูตินโยโอ้โหนิ่งไปแล้วเลยครับแต่บอลมาข้ามคานออกไปครับน้ำหนักไม่ดีเท่าไหร่ครับ อย่างมาได้อยู่บัวบาโลโยกโอ้โหเสี่ยงครับเหลืองครับลูกนี้เนี่ย เขาค่อนข้างหนักเลยครับกันตพล แล้วปล่อยให้ธนิสรได้เล่นข้ามคานออกไปครับตรงนี้
ทั้งแรงแล้วก็ทิศทางนะครับ คือเรื่องของทิศทางเนี่ยดีแล้วนะครับแต่ว่ามันแรงไปนิดเดียวครับ
ครับผู้ตัดสินให้สัญญาเริ่มเกมแล้วนะครับครึ่งหลังนี้เจ้าถิ่นมีการปรับผู้เล่น2ตำแหน่งนะครับ anti-pressing ได้ดีครับเราได้เกมสวนตรงนี้มาครับมาแล้วครับจักริดจิตสบายจักริดสำรองของขอนแก่นตัดมาโอ้โหบอลมันถลำไปแล้วครับพยายามที่จะให้กับธีรพักษ์เผือกนาแล้วบอลมันย้อนหลังครับโดยวุฒิชัยมารมครับ คูตินโย เปลี่ยนบอลให้วิ่งตรงนี้วิรยุทธ์ไม่ล้ำนะครับแล้ววิรยุทธ์ตรงนี้มีโอกาสได้ซัด 2-0 เลยครับ
โอ้โห 2-0 แล้วครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจังหวะนี้นี่ บอลจะเป็นของใครครับระหว่างวีรยุทธ์กับเดวิสันเฟรนันเดสครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกทีครับ คือชัดเจนนะครับว่าจังหวะนี้วีรยุทธ์เนี่ยไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับ แล้วก็แตะหลอกทางด้านของ ภัทรพลเข้าไปครับแต่ประตูเนี่ยเป็นของเดวิสันเฟรนันเดสนะครับที่สอดมายิงเลยครับ ก็ถือว่าได้ประตูจนได้นะครับสำหรับหัวหอกชาว
ถึงชาคิด <laughs> ให้มาติดคูตินโญ่ผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลนะครับ ชาคิดลองซัดขวาลูกนี้ต้องปัดออกไปครับอิทธิกร
จากฟรีคิกลูกนี้นะครับของชาคิดรองประโคนครับโอ้โห ทิศทางน้ำหนักนี่ถือว่าดีแล้วนะครับบอลฮุกจะเสียบใต้คานครับ
บอลของชาวินออกไปขวาตรงนี้ถึงจักริดส่งมาเปิดมาหน้ากรอบ เดวิสันลูกนี้ไม่โดนนะครับ แล้วเลือกยิงเลยครับ เซฟ ของอิทธิกรนะครับปัดออกมาได้ครับ
ลูกยิงนี่แรงมากเนี่ยครับไปเปิดเวลาให้ ได้ซัดนะครับโอ้โหต้อง
เอาเปิดมาของจักราวุธแล้วได้มงของมาลอนซิวาครับไปตรงตัวประพัฒน์ยศไกร วิชัย คูตินโยเปิดหนุนเข้ามาอีกทีหนึ่งตกพื้นตรงนี้ชาวิน ดึงเวลาแล้วรอเพื่อนเติมนะครับให้ลูกนี้เราไปเสียหลักเสร็จชาวินเลยครับพศวี ชาวินมาแล้วครับชาวินยกไปในกรอบเขตโทษสุดเส้นตรงนี้พยายามที่จะเรียกฟาวล์แล้วก็ได้จุด
โอ้แล้วรอบนี้เป็นจุดโทษ ครั้งที่2ของจริงเลยครับ ฉวยโอกาสจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาครับ
เองก็กดไปแล้ว5ประตูครับในซีซั่นนี้ วิรยุทธ์ศรีวิชัยซัดเรียบร้อยครับ3-0นะครับประตูที่6ของวิรยุทธ์ในซีซั่นนี้ครับ
เป็นคนบอกเลยครับว่าจังหวะนี้ให้วีรยุทธ์ครับแล้วก็นี่นะครับ จังหวะนี้นี่หักหน้าเท้าหลอกครับยิงไปทางขวาของตัวเองนะครับ หลงไปแล้วครับทางด้านของประภัสรอบนี้ ไม่สามารถเซฟได้นะครับ
บอกให้ช่องกลับมาที่พัทละอีกครั้งหนึ่งครับกฤษฎากร เลือกจัดข้างในของชนะดลพัทละได้โยกได้ซัดเรียบร้อยครับ1-3ไล่มาแล้วครับนาทีที่88ครับ
โอ้โหตอบโต้ทันควันครับวันนี้ขอนแก่น FC อย่างน้อยมีประตูแล้วครับ เป็นพัทระครับหมายเลข80ด้านของพัทระเลยครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับบอลทะลุช่องแล้วพัทระเกี่ยวครับแล้วแต่งเข้าขวาแล้วซัดโอ้โห หมดสิทธิ์เซฟเลยครับทางด้านของอิทธิกรยิงนี่เฉียบคมจริงนะครับ ดูครับคือมุมก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับจังหวะนี้แต่ว่า พัทระยิงทั้งเรื่องของแรงเรื่องของทิศทางนี่หมดจดจริงๆครับ
ขึ้นตรงนี้ ธนพัฒน์นี่สำรองลงมาใหม่แทนธนดลนะครับ พงพัฒน์ของขอนแก่นให้ช่องนี้มาแล้วได้ซัด ลงมานี่ได้กดเลยครับธนพัฒน์สุวรรณทา
โอ้ลงมาถึงนี่จังหวะแรกนี่ก็มีโอกาสจะเรียกประตูให้กับทีมได้เลยครับ สอดขึ้นมาได้จังหวะจบครับยิงลูกนี้ แต่ไปติด
ยุทธพยายามที่จะแหวกไปได้มุมเดิมของพัทละมีซ้อนครับโดยเทพนิมิต คืนไม่แม่นครับมาเข้าทางพัทละขายบอลเร็วแต่ว่าไม่แม่นเองเหมือนกันนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นขอนแก่น FC นะครับเปิดบ้านพ่ายกับลำปาง FC ไป1-3นะครับ